สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนาโคกนะครับจังหวัดสมุทรสงครามท่านผู้ชมวันนี้เราพาทุกคนเนี่ยมาขอโชคอยู่ที่นี่เนาะเมื่อกี้ก็เจอ เอฟ ซี นะครับสามสี่ท่านเขาก็มาลองขอโชคที่นี่อยู่เหมือนกันนะครับก็เขาบอกว่าเออก็ติดตามได้ดูอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราเขาบอกว่าเดี๋ยวรอรอดูเลขเราแล้วกันว่าจะตรงกับเขาไหมนะครับเพราะว่าเขาก็มาส่องอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับ เนาะเดี๋ยวก็วันนี้ฮะ เพราะเขาเห็นฝนใช่ไหมเขาเลยกลับ อืมเดี๋ยวเราเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปรอดูที่ช่องแล้วกันอะไรเงี้ยแต่เราสู้ต่อท่านผู้ชมเพราะเราพวกพวกเราเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวจะส่องเลขให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะเขาบอกว่า ตำลาวเข้าบ่อยมากที่นี่นะครับก็เดี๋ยวดูนะเลขนี้จะเป็นเลขนำโชคหรือเปล่าเนาะใครที่ชื่นชอบตำลาวก็อย่าลืมไปตำลาวแล้วกันโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวไปบอกกล่าวกับเจ้าแม่ก่อนทุกคนไปครับ
ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สาธุสาธุ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปิติบูชา
ปิติบูชา
จะมหาราชา
จะมหาราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธมามา
มามา
มามา
ยาตายามี
ยาตายามดี
วันชัยมรสี
วันชัยมรสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีราโพ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะสาธุสาธุ
สา เราบอกบอกกล่าว
วันนี้ผมคนส่องเลขบริคนใหม่แล้วก็มาดูอองนะครับมาขอโชคขอลาภให้กับ
คนใหม่
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะวันนี้นะครับพวกเราเป็นสื่อกลางนะพาพาเอาเลขไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับก็ขอโชคขอลาภกับแม่
เจอเอฟ ซีตัวจริงด้วยนะวันนี้เนาะ
ครับผม วันนี้เจอ เอฟ ซี ตัวจริงที่มาขอโชคเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเขา
น่าจะแม่น่าจะต้องให้โชคพวกเราแล้วล่ะนะเออ
ใช่ ก็แม่ให้โชคให้ลาภพวกเราไปนะครับสาธุ
สาธุสาธุเรา
เดี๋ยวจุดธูปได้มงคลให้ฝาก เอฟ ซี นะครับจะได้
เรามาเรามาพร้อมผล
ใช่ใช่ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะคน
อ่ะพี่มงไปปักธูปแล้วก็จุดธูปมงคลเลยนี่ครับเดี๋ยวอองเขาจะขยับซีให้ลอง เอาสองตัวดิ มาดูอองออกมักน้อยขอสองตัวพอ
อ่ะเดี๋ยวเราเขย่าเขย่าของเราก่อน เขย่าเลขธูปเหมือนกันนะทุกคน ขอหนึ่งตัวนะคร
เออั
บ
โอ้สี่
อ่ะโอเคได้แล้วนะครับทุกคน
นี่สี่นะครับอ่ะต้องพี่มงสี่นะครับนี่ของออง สี่ครับสี่ครับโอเค
จุดธูปเลขมงคลก่อนนะทุกคน โอ้ถ้ายังไม่ติดอ่ะ
สี่สี่ สี่สี่สองสี่นะครับ
อันนี้ไม่ติดเลย เดี๋ยวก็ติดแล้วนะ สาธุ มาเด้อสามตัวตรงๆนะครับสามตัวตรงๆตรงนี้เด้อ เอาทิ้งไว้ให้หนึ่งอัน เผื่อใคร มาขอโชค
ปักไว้แหละปัก
ที่ไหน
อันนี้แหละเผื่อใครเห็นปุ๊บอยากจะจุดก็จุด เราทิ้งให้หนึ่งอันก่อนครับเผื่อได้รับโชค
ทิ้งไว้ที่นี่หนึ่งอันนะทุกคน
แล้วก็อันนี้ที่ เอฟ ซี บอกนะครับว่าเลขอะไรครับที่เป็นทอง
เขาเห็นเป็นห้าเจ็ด
เออห้าเจ็ดแต่เราเห็นเป็นห้าแปดสอง
แต่แต่มองมาทางนู้นเป็นห้าเห็นมาจากนู้นห้าแปด
สามทองนี่เป็นสามตัวนะสามชุดเลยนะสามตัวสามตัวเลยนะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตรงนี้แล้วกันเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นเลขนะเมื่อกี้ผมตอนผมนั่งอยู่ฝั่งนี้ ในการไหว้ใช่ไหมผมเห็นเลขอยู่ตรงนี้ทุกคนแต่ว่ามันไม่รู้จะมองเห็นป่ะนะ
ดูไกลแล้ว
ที่เห็นเหมือนเลขสองเก้าอยู่บนนี้แหละทุกคน ไม่รู้จุดไหนอะ สองเก้าชัดมากๆอะทุกคนเมื่อกี้
ตอนดูไกลๆอ่ะเป็นห้าแปดสอง
นี่หรือเปล่า
ตอนดูไกลๆเป็นไม่เห็นเป็นหกหกแปดเจ็ด
เมื่อกี้เห็นสองเก้าทุกคนแต่ตอนนี้เห็นเป็น
แต่ตอนดูไกลๆอ่ะผมเห็นเป็นห้า
สี่
ห้าแปดสอง
สอง แต่ตอนนั่งไหว้อยู่เห็นตรงนี้เป็นเลขเก้านะครับแต่นี้
สอง
พอมาใกล้ๆเห็นเป็นเลขสี่กับสองนะครับสี่กับสอง
แปดเจ็ดตัวหน้ามีตัวนึง
สองแปด
สอง
สองแปดเจ็ดหรือ แปดเจ็ด
อ๋อ รูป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 นี่เห็นเห็นเห็นเจ็ดสอง นี่
เจ้าแม่ขอให้ลูกหลาน ได้โชคเธอ ก็ได้สามตัวตรงเธอ
มีเก้า เก้าสองศูนย์หรือเปล่า เมื่อกี้ตอนปิดไฟท่านผู้ชมเห็นเลขเก้าเลขสอง เลขศูนย์ นี่ลองปิดไฟดูก่อน ไม่เหมือนละ
เจ้าแม่เอ๋ยเจ้าแม่เอ๋ย
นี่สองห้าเก้าหรือเปล่าทุกคน นี่เลขสอง
นี่เรียกว่า
เลขห้าเลขเก้าป่ะ เนี่ยสอง ห้า เก้านะครับสองห้าเก้าใช่ไหม เอามาดูนี้ดูในกล้องนี่มา นี่สองห้าเก้าวะสองห้าเก้า
สีดำๆใช่ไหม
เออสองห้าเก้าแต่ตรงนี้มองไม่เห็นนะ ตรงเนี้ยมองไม่เห็นแต่ในกล้องอะเห็น
แล้วก็เห็น
ในกล้องเห็นเลขสองเลขห้าแล้วก็เลขเก้า สองห้าเก้าทุกคน เห็นเฉพาะในกล้องด้วยนะ ตาเปล่าที่จะมองขอนก็มองไม่เห็นนะทุกคน คิดว่าจะเป็นสองห้าเก้านะครับ ลอง เห็นอีกแล้ว เก้าสี่เปล่า นี่เลขเก้าป่ะ เก้า นี่เลขสี่ป่ะ
เก้าสี่ห้าไหมเนี่ย ข้างล่างฝั่งนี้มีห้าเนี่ยนี่นี่เลขห้า
ฮะ ห้ายังไง
นี่นี่นี่เลขห้าไปแบบนี้ เก้าสี่ห้า
อืม
นี่
อืม เก้าสี่ห้าเหรอ
อันนี้เลขสี่สี่อันนี้เป็นเลขเก้าใช่ไหม
เออ
เก้าสี่นี่เลขห้า
โอ้
เก้าสี่ห้าไหม
เออเออ อันนี้มันศูนย์เหมือนกันเนาะวงใหญ่ๆเนาะเหมือนเก้าเหมือนศูนย์เนาะ มันศูนย์ด้วยเหมือนเก้าด้วยตัวนี้ อันนี้สี่เก้าสี่เก้าสี่ห้า ชัดชัดชัดก็เป็นเก้าสี่นะทุกคนเก้ากับสี่ เออ โอเคทุกคน
สี่ศูนย์หนึ่งอ่ะพี่มง
หืม
สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เลขหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง
เออเนาะเลขต่อกันเลยเนาะ มันเป็นรอยน้ำมันย้อยลงมาทุกคนแต่มันเป็นเลขสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะ ไหนชี้ใหม่ออง
นี่เลขสี่มันเลขอะไรเลขสี่ใช่ไหม
เออ
อันนี้ดำๆเนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหมอันนี้เลขหนึ่ง
เออ อืม อืมฮึ
สี่ศูนย์หนึ่ง
โอเค
ใส่ใกล้ๆสิพี่ถ่ายไกลจัง
นี่ก็ใกล้แล้วเนี่ย สี่ศูนย์หนึ่งนะทุกคนพี่อองบอกอย่างนั้นนะ โอเค เอาไฟหน่อยไหม
มันเลขสี่ศูนย์หนึ่งทุกคน อันนี้มันเลขสี่ เลขสี่ตัวใหญ่ๆนี่สี่
ทุกคน ดูเลขตรงนี้นะ
ไม่ใช่ผมเปลี่ยนนะครับ
ชัดเจนนะทุกคนเลขเก้าป่ะ เก้าห้าเก้านี่ห้าเก้า นี่ก็ห้า
สองห้า
ชัดเจนอยู่เนาะ อันนี้ใครมาก็พยายามสังเกตเนาะผมก็เห็นเลขประมาณนี้นะ ชัดอยู่เนี่ยตัวนี้ อืม มีห้ามีเก้ามีห้า ห้าเก้าเก้าห้าได้นะ เนาะ มีห้า มีหก มีห้ามีเก้าเก้าห้าหกห้า โอเคไหมทุกคนเลขชัดเจนนะตัวนี้ เนาะ ก็ ที่ส่องไปนะครับเอาตัวที่ชัดนะทุกคนถ้าตัวไหนที่พวกคุณไม่เห็นไม่ต้องเอาแต่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นก็จะมีเป็น อ่าสองสองห้าเก้านะทุกคน เนาะ แต่ตรงนี้ผมเห็นเป็นแค่ห้าเก้าเนาะห้าเก้าห้าเก้าห้า มีเลขสองไหมในนี้นี่เลขสองไปอยู่บนนี้นี่ สอง นะครับสอง ห้าเก้านะครับสองห้าเก้า ก็ได้นะทุกคนเนาะ นี่เลขสองนะครับ สอง ห้าอันนี้เลขเก้านะครับสองห้าเก้า โอเคนะ อาจจะได้รับโชคก็ได้ท่านผู้ชมเนาะก็ลองติดติดไว้แล้วกันเนาะถ้าใครชื่นชอบเลขจากเรือนะครับเรือแม่ตะเคียน เรือแม่ย่านางแห่งนี้นะครับก็ของวัดนาโคกนะชมใครที่อยากได้โชคก็ลองแวะมาขอโชคขอลาภกันที่นี่นะครับเออ มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันได้ทุกรอบเหมือนกันนะทุกคนนะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันแล้วกันว่าเป็นเลขอะไรเนาะ อ่ะทุกคนนี่นะเลขธูปมงคลนะครับที่ผมจุดไว้เมื่อกี้ท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข ศูนย์หกเก้านะครับศูนย์หกเก้าแล้วผมทิ้งธูปเลขมงคลไว้หนึ่งอันเนาะถ้าใครมาเห็นเนาะก็สามารถจุดเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้หนึ่งอันนะครับที่นี่นะครับก็ยังไงท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะก็อย่าลืมถ้าใครมาที่นี่สามารถจุดอันนี้ได้นะครับก็ใครที่มาเนาะถ้าเห็นถ้าเจอนะครับถ้าเจอตรงนี้เนาะก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเราได้ว่าเห็นเลขธูปที่นี่นะครับโอเคเนาะ นะครับก็เลขนี้เป็นเลข ศูนย์หกเก้าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราก็ขอให้รับโชคเนาะอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับมันมีหลายจุดนะจุดแรกอยู่ฝั่งนู้นผมก็เลขค่อนข้างชัดนะแต่ก็ผมคิดว่าเลขจะเป็นเลขจุดเดียวกันเนาะเลขตรงกันด้วยนะครับก็โอเคเนาะก็ก็โชคดีที่สองจุดตรงนั้นตรงกันนะครับก็จะได้เป็นนี่อีกหนึ่งชุดก็จะเป็น ศูนย์หกเก้าชัดเจนมากๆทุกคนเนาะ โอเคเนาะ ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วกันหรือจะไปส่องจุดที่มันเคยออกอยู่บ่อยๆก็จะมีตรงหัว ฝั่งนี้ทุกคนนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเลขหัวเรือที่เห็นอยู่ประจำนะแต่ตอนที่ผมนั่งอยู่ตอนที่ เอฟ ซี เขาบอกเนาะผมเล่นผมมองจากฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งผมเห็นเป็นเลขห้าแปดนะแต่ทาง เอฟ ซี บอกว่าเป็นเลข ห้าเจ็ดเพราะเขาเขาเห็นเป็นแผ่นทองนะเขาดูใกล้ๆเขาเห็นเป็นห้าเจ็ดแต่ผมมองที่ไกลๆมันเป็นรอยสีดำนะครับก็จะเป็นเลขห้า ผมเห็นเป็นห้าแปดกันทุกคนผมมองไกลๆนะตรงนี้เลขห้าแปดเนาะ เออก็ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ แต่ เอฟ ซี บอกว่าให้ดูที่แผ่นทองนะแต่ผมมองเป็นร่องรอยของอยู่ข้างนอกเนาะมันเป็นเลข ห้าแปด นะครับ อืมโอเคนะคน ขอให้เป็นโชคสำหรับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับสาธุสาธุไกลไปใช่ไหม เมื่อกี้ผมก็คิดว่ามันเป็นแวบแรกของผมมาทุกคนว่าผมเห็นตรงนี้เนาะตรงที่แผ่นทองแปะนั่นแหละทุกคนแต่ผมเห็นเป็นห้าแปดเนาะแต่ เอฟ ซี อ่าอีกท่านหนึ่งที่เขาได้ดูเมื่อกี้เขาเห็นเป็นห้าเจ็ดเนาะตรงแผ่นทองนะก็จริงๆตอนที่ผมมองจากไกลๆมาน่ะผมไม่เห็นแผ่นทองหรอกทุกคนแต่ว่าผมมองเป็นห้าแปดแต่ เอฟ ซี เขานั่งดูตรงนี้นะครับว่าเขาเห็นเป็นห้าเจ็ดเนาะเพราะว่าตัวแรกตรงนี้นะครับทีนี้จะเป็นเลขห้าแล้วตัวนี้เป็นเลขเจ็ดเนาะส่วนผมมามองมาจากอีกอีกทางหนึ่งนะครับก็จะเห็นเป็นเลขห้าแปด ค่อนข้างชัดเนาะเป็นรอยสีดำทุกคนเป็นรอยสีดำๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขนำโชคได้นะครับก็ยังไงท่านผู้ชมถ้าติดตามรับชมของพวกเรานะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคเนาะแต่ตรงนี้ถ้าใครได้เห็นเลขอะไรก็เราอย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวไปสรุปเลขให้ฟังแล้วกันว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับไปครับ อ้าวท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้นี้เรามีการขอโชคกับเรือแม่ตะเคียนเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเราเลขที่ได้เมื่อกี้ก็จะมีเลขธูปมงคลนะครับก็จะเป็นศูนย์หกเก้านะครับส่วนตรงขอนด้านนู้นเนาะก็จะมีเลขสองห้าเก้านะครับสองห้าเก้าเนาะส่วนตรงที่อองเห็นก็จะเป็นสี่ สี่หนึ่งศูนย์นะครับสี่ศูนย์หนึ่งนะครับก็จะเห็นประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าชื่นชอบเลขไหนถ้าเห็นเลขไหนชัดเจนเลขนั้นเป็นเลขนำโชคแน่นอนท่านผู้ชมแต่วันนี้ผมคนส่องเลขบอยคนใหม่แล้วมาดูอองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามช่องด้วยกันสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนได้รับโชค ร่ำรวยร่ำรวยนะครับแล้วก็เห็นเลขชัดๆเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ